สวัสดีค่ะทุกคน MintAuka นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนเข้ามาถามมินใน stream บ่อยมาก ว่ามินใช้คีย์บอร์ดตัวไหนอยู่ทำไมเสียงเพราะจัง ซึ่งมินก็แอบใช้คีย์บอร์ดตัวนี้แล้วก็ spoil มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็ถึงเวลาที่มินจะมารีวิวกับเจ้าตัวนี้ค่ะ นี่เลย Loga Yaksa Pro รุ่น Maiyarap Edition นะคะ จะบอกว่าทุกคนมันสวยมาก และมินก็ใช้ตัวนี้แล้วก็ชอบมากจริงๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ มินจะมารีวิวให้ทุกคนเห็นถึงความเจ๋งแจ๋วของตัวนี้ว่ามันมีความสวยงามยังไง แล้วมันก็มีฟังก์ชันและความเจ๋งมากแค่ไหนนะคะ ไปดูรีวิวกันเลย และนี่นะคะก็คือ packaging ของคีย์บอร์ด Maiyarap ตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าทาง LOGA เนี่ยเขาออกแบบ packaging ออกมาได้ดีเหมือนเดิมเช่นเคย อันนี้ต้องชื่นชมมากๆเลย เพราะว่ามันมีความแข็งแรงแล้วก็มีความสวยงามมาก ถ้าดูหน้ากล่องนะคะ มินคิดว่าตัวนี้นะน่าจะเป็น Maiyarap ในอุดมคติของ LOGA ถ้าใครได้ดูตัววิดีโอเปิดตัวของ LOGA นะคะ ที่เป็นเปิดตัวคีย์บอร์ดรุ่นนี้เนี่ย จะบอกว่า LOGA เนี่ยแทบจะไม่ใช่แบรนด์ที่ขาย gaming gear แล้ว จะไปเปิดทำค่ายหนังแล้ว เพราะว่าแบบแอนิเมชันเขาเจ๋งจริงอยากให้ทุกคนไปลองดูนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราแกะกล่องออกมานะคะ อุปกรณ์ที่ได้มาเนี่ยก็จะมีตัวคีย์บอร์ด Yaksa Pro 75% คู่มือการใช้งาน สาย USB-C สวิตช์และ Keycap Puller นะคะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนสวิตช์กับ Keycap ได้ ตัวนี้ก็จะมีประกัน 2 ปี ที่สำคัญเลยเนี่ย เราสามารถนำไป custom ต่อเองได้ด้วย โดยที่ยังไม่หลุดประกันตัว PCB ค่ะ มาพูดในส่วนของตัวดีไซน์ก่อนดีกว่าค่ะทุกคน ซึ่งครั้งแรกที่มินเห็นเนี่ย โอ้โห ทุกคนดูดิ มันสวยแบบเงามาก ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นขนาด 75% ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดนะคะ ก็จะเป็นอะคริลิกใสที่มีความทึบค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถเห็นข้างในได้นะคะ เวลาที่เราเปิดไฟตัวคีย์บอร์ด ซึ่งความที่เขาใช้สีม่วงเนี่ย มันก็จะสื่อถึงตัวละคร Maiyarap แล้วก็สื่อถึงตัวโลโก้ LOGA นะคะ ซึ่งมินรู้สึกว่าดีไซน์คีย์บอร์ดอ่ะมันมีความเป็นเอกลักษณ์มากเลยอ่ะ บวกกับแบบตัดกับตัว keycap ที่เป็นสีเขียวอ่อนตรงนี้ แล้วก็มีอันนี้จริงๆมินว่ามันเป็นสีครีมๆนะ อันเนี้ย ก็แบบสวยอะ แล้วก็ในส่วนของตัว keycap นะคะทุกคน อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ PBT dye-sub <laughs> ต้องออกเสียงให้ถูก ก็จะไม่ลอกนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์แล้วก็ลักษณะเนี่ย เขาบอกว่าดีไซน์มาจากตัวละคร Maiyarap เลย มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็เขาทำโมขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็ด้านตรงนี้เนี่ยจะสลักคำว่า LOGA นะคะ สวยมากเลย ส่วนการใช้งานเนี่ยสามารถปรับได้ถึง 3 ระดับเลย ก็จะเป็นระดับนี้ที่เราไม่เอาอันนี้ออกมานะคะ แล้วก็จะสามารถปรับได้อีกทั้ง 2 ระดับ ซึ่งเราก็คือดึงตัวนี้ออกมา อันนี้จะเป็นระดับที่สูงที่สุด ถ้าใครชอบแบบสูงๆนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบสูงขึ้นมานิดนึงก็เอาอันเล็กตรงนี้ออกมา ซึ่งก็จะรองรับทั้งการใช้งานในคนที่เอาไปทำงาน หรือว่าคนที่เอาไปเล่นเกมนะคะ มิ้นมองว่าตัวนี้เนี่ยมันมีความแข็งแรงมาก และที่สำคัญทุกคน มิ้นไม่เคยเจอคีย์บอร์ดหนักขนาดนี้มาก่อน อันนี้นะคะหนัก 1 กิโลกับอีก 17 กรัมเลย ซึ่งที่เขาเพิ่ม plate กับน้ำหนักขึ้นมาเนี่ย เพื่อให้ตัวคีย์บอร์ดมันมีความแข็งแรง แล้วก็มีความยึดติดเกาะโต๊ะมากยิ่งขึ้นนะคะ จะทำให้feeling ในการเล่นเนี่ย ก็คืออยู่กับที่มั่นคงนะคะ ในส่วนของสเปคนะคะ ก็คร่าวๆตัวนี้ 75%แล้วก็เป็น High Quality Acrylic Case นะคะ มีความแข็งแรงสวิตช์นะคะก็จะมีให้เลือกทั้ง 2 แบบเลย จะเป็นสวิตช์นมเย็นกับสวิตช์ชาไทยนะคะ ซึ่งสวิตช์นมเย็นเนี่ยก็จะเป็นแบบ linear feel ตอนกดเนี่ยมันก็จะรู้สึกนุ่มๆทำงานได้ไวเหมาะกับการเล่นเกมนะคะ กับอีกแบบหนึ่งเป็นสวิตช์ชาไทยหรือแบบ tactile นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมี feeling คล้ายๆเรากดสวิตช์ brown ค่ะ แต่ว่ามันจะมีความแรงกว่าดีกว่า เหมาะกับคนที่ชอบกดแบบหนักๆ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงทั้งสองตัวเทียบกันเลยดีกว่า มาพูดในส่วนที่มินค่อนข้างชอบมากๆเลยนะคะ นั่นคือตัวจอกับตัว knob ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่มีในคีย์บอร์ด Maiyarap ตัวนี้นะคะ ก่อนหน้านี้มินไม่เคยใช้คีย์บอร์ดตัวไหนที่แบบว่ามีจอกับมีแบบว่าปุ่มที่เราสามารถปรับจากบนคีย์บอร์ดได้อะนึกออกไหม แล้วตัวนี้มินก็ตื่นเต้นมาก ทั้งมีเมนูภาษาไทย หรือว่าเราสามารถปรับตัวสีของคีย์บอร์ดจากตรงนี้ได้ ปรับการเชื่อมต่อ ปรับแสง ปรับความสว่าง หรือว่าปรับระดับเสียงเนี่ย เราสามารถทำจากบนคีย์บอร์ดได้หมดเลย เดี๋ยวมินจะทำให้ดูนะคะว่าหลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วเนี่ย เราต้องทำอะไรก่อนบ้างนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราเชื่อมต่อคีย์บอร์ดแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งถ้าใครที่เชื่อมต่อคีย์บอร์ดครั้งแรกนะคะแล้วพิมพ์คีย์บอร์ดไม่ได้เนี่ย ให้เราหมุนตัวนี้นะคะ ไปที่เมนูของการเชื่อมต่อค่ะ นี่จะเป็นเมนูนี้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปค่ะ ตอนแรกเนี่ยของคนอื่นมันน่าจะเป็นอันนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะเอาไว้สำหรับตัว dongle ที่เราจะไปเชื่อมต่ออีกทีนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใครเชื่อมต่อสาย USB-C แบบมิ้นก็เลื่อนมาที่ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ติ๊กไปที่อันนี้คือมินเชื่อมต่อแล้วนะสมมติว่ามินทำอันนี้ให้ดู อันนี้คือสำหรับคนที่ต้องการเป็นใช้แบบ wireless นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ต้องการบลูทูธนี่ก็จะเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็ไปกดเชื่อมต่อในโทรศัพท์ หรือว่าคอมพิวเตอร์อื่นๆใดๆของเราอีกทีนึง อันนี้คือมินเคยเชื่อมต่อไปแล้วเนาะ แต่ทีนี้ถ้าใครต้องการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ก็เป็นตัวสายตัวนี้ได้เลย USB ต่อสายนะคะ ง่ายมากๆเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของตัวฟังก์ชันก็จะมีฟังก์ชันระบบว่าเราใช้ Windows ใช้ Mac ใช้ iOS ใช้ Android นะคะ มินใช้ Windows ก็กดอันนี้ไป นี่วิธีการใช้อันนี้นะทุกคนก็คือหมุนแล้วก็กดมันทำได้หมดเลย พออันเนี้ยมิ้นหมุนมาจากระบบใช่ไหมก็มาที่เอฟเฟกต์สีนะคะเอฟเฟกต์เนี่ยเราก็จะมีให้เลือกหลายแบบเลยก็คือสามารถปรับได้จากตัวคีย์บอร์ดเลยซึ่งมันเจ๋งแล้วก็สวยมากๆทุกคนมันสะดวกมากๆเลยอะแบบบางทีเราเบื่อๆเราก็กดปรับตรงนี้หรือว่าถ้าเราไม่อยากใช้ก็กดปิด นี่นะคะมินใช้แบบที่1หรือว่าสีถ้าใครไม่อยากใช้ RGB และอยากเปลี่ยนเป็นสีแดงล้วนนี่ สวยงามมากหรือว่าจะเป็นสีส้มคือเราสามารถปรับจากตรงนี้ได้หมดเลยนี่ง่ายง่ายมากๆจริงๆ แล้วก็ในส่วนของความสว่างนะคะก็นี่ เอามันน้อยๆหน่อยอ่ะปิดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ความเร็วเช่นเดียวกัน เร็วช้าเร็วมากเอ๊ะเร็วช้าเร็วมากอะไรนี่ <coughs> เสียงตรงนี้นะคะเราสามารถปรับลดเสียงได้นะคะจากในตัวนี้ได้เลย นี่อันนี้ก็คือเพิ่มอันนี้ก็คือลด ภาษาถ้าใครที่เป็นคนที่ ต้องการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษมาก่อนนะคะเราต้องมาปรับภาษาไทยตรงนี้ นี่แล้วก็เราสามารถอัพรูปภาพหรือว่าจะเป็นไฟล์ GIF นะคะเข้าไปที่ตรงหน้าจอตรงนี้ได้หรือว่าถ้าเราจะเป็นหน้านี้ก็นี่นะคะบอกเวลาบอกเปอร์เซ็นต์บอกวันที่นะคะ แล้วก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะคือเราเนี่ยสมมุติว่าเราต้องการใช้ปุ่มเนี้ยเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะคะทุกคนก็ให้เรากด FN กับปุ่มนี้นะคะกดพร้อมกันตรงนี้ปุ้ง1ทีใช่ไหมทีนี้ถ้าเวลาเราจะลดเสียง เห็นไหมทุกคน นี่อันนี้คือมิ้นหมุนอันนี้อยู่ถ้าเวลาเราจะเพิ่มลดเสียงเนี่ยหรือว่าเวลาเราจะหยุดเพลงนะคะเราก็สามารถกดตรงนี้ได้ก็จะเป็นการ pause กับ play นะคะ โอเคค่ะ แล้วนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของตัว driver Yaksa Pro Maiyarap นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยแนะนำให้ทุกคนเชื่อมต่อคีย์บอร์ดก่อนนะคะ แล้วค่อยลงตัว driver ตัวนี้ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมิ้นลง driver ก่อนแล้วค่อยต่อคีย์บอร์ด แต่ว่าเราอัปโหลดรูปไม่ขึ้น อันนี้ก็เดี๋ยวมิ้นคิดว่าทาง LOGA น่าจะแก้ไขตัว driver นะคะ หลังจากที่เราโหลด driver มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คลิกเข้ามาค่ะ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เราเลือกเล่นมากมายเลยนะคะ ทั้งตั้งปุ่ม macro หรือว่านี่ macro list อันนี้ก็เป็นปุ่มต่างๆนะคะ รวมถึงไฟ RGB ก็สามารถปรับได้จากตรงนี้เลย อันนี้นะคะ ถ้าใครต้องการที่จะอัปโหลดรูปลงไปบนคีย์บอร์ดของเรานะคะ อย่างแรกเนี่ยก็ให้เราไปโหลดไฟล์ GIF ที่เราต้องการมาก่อนนะคะ นี่เราก็จะกดเป็นตัว import ตัวไฟล์ที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็คือมิ้นเลือกมาแล้วว่าจะอัปโหลดเป็นเจ้าแมวเหมียวตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นที่เราได้มาแล้วเนี่ย ก็ให้กด upload to keyboard ตรงนี้นะคะ นี่กดอัปโหลด ถ้ามันอัปโหลดได้เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เลยนะคะ รวมถึงบนคีย์บอร์ดของเรานะคะ ก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แบบเดียวกันเลย นี่ ถ้าใครขึ้นแบบนี้นะคะ ก็คือจะสามารถอัปโหลดรูปได้ เดี๋ยวเราก็รอ นี่มาแล้วน้องแมวของเรา น่ารักไหมทุกคน ซึ่งจะเห็นว่ามันก็จะมีขอบที่เหลืออยู่นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับสเกลของตัวรูปที่เราได้มาเลยนะทุกคน ถ้าสเกลรูปเป็นยังไงนะคะ ก็อัปโหลดมาก็จะได้แบบนั้น อ่ะ มิ้นจะลองอีกอันนึงนะคะ อันนี้ อ่ะ เป็นหมีน้อยฮัลโหล แล้วก็กด upload to keyboard นะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูสเกลรูปกัน นี่นะคะ จะเห็นว่าตัวสเกลรูปอาจจะเป็นเหมือนตามที่เราอัปโหลดลงมาเลย เพราะฉะนั้นมินแนะนำว่าถ้าใครต้องการให้เต็มจอก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสดีกว่า นี่ง่ายมาก แล้วก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเราสามารถมาเลือกเล่นได้เลยนะคะ ในตัวโปรแกรม Driver นี้เลย โดยสรุปนะคะสำหรับเจ้าตัว Loga Yaksa Pro รุ่น Maiyarap Edition นะคะ ตัวนี้เนี่ยสำหรับมินคิดว่าเป็นคีย์บอร์ดที่คุณภาพเกินราคามากๆเลย ส่วนตัวมินมองว่าแทบจะเป็น custom คีย์บอร์ดตัวหนึ่งในราคา 4,290 อะคือไม่รู้เขาขายราคานี้ได้ยังไงอะทุกคน รวมถึงมินชอบ feeling ในการกดกับเสียงมากๆ ซึ่งตอนนี้นะคะมินก็ใช้เป็นตัวสวิชนมเย็นอยู่ มันให้ feeling แบบกดไวแล้วก็นุ่มแล้วก็เสียงเพราะมากๆ แต่ว่าถ้าใครที่ต้องการ feeling หนักๆแน่นๆ พิมพ์งานมันๆเนี่ยมินก็แนะนำเป็นอีกสวิตช์หนึ่งนะคะ ก็คือสวิตช์ชาไทยค่ะ นอกจากนี้นะคะมินก็ยังชอบในส่วนของดีไซน์ คือเขาดีไซน์ออกมาได้แบบไม่ซ้ำใครจริงๆ แล้วก็สื่อถึงตัว Maiyarap รวมถึง LOGA ได้ด้วยนะคะ อันนี้ต้องชื่นชมมากๆเลย และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่มินชอบมากๆ แล้วก็คิดว่าหลายๆ คนน่าจะชอบเหมือนมินนะคะ ก็คือ knob ตัวนี้กับจอแสดงผลค่ะ นอกจากเขาจะมีเมนูภาษาไทยให้เราแล้วนะคะ มินก็ชอบที่เขาสามารถปรับแต่งฟังก์ชันต่างๆ ได้จากบนคีย์บอร์ดแล้วมันจบได้เลย แต่ว่าถ้าใครต้องการปรับแต่งเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็มี driver รองรับให้เราสามารถปรับแต่งได้อย่างอิสระอีก มินคิดว่าเขาค่อนข้างให้มาครบแล้วก็คุ้มมากๆเลย ตอนนี้ก็ยกให้เป็นคีย์บอร์ดที่มินชื่นชอบมากที่สุดในเวลานี้เลยค่ะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่สนใจในคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมินจะแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ ถ้าใครต้องการให้มินรีวิวหรือทำคอนเทนต์อะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้ description นี้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย